เตรียมเพลงอะไรมาร้องสู้กับเขา
วันนี้น้ำตาจระเข้ค่ะ
น้ำตาจระเข้ทำไมถึงเลือกเพลงนี้
เพลงนี้หนูไม่เคยใช้ประกวดที่ไหนค่ะเพลงนี้เป็นเวทีแรกที่หนูนำมาร้องค่ะ แล้วก็เป็นเพลงที่ยากมากเนี่ยค่ะมันเหมาะมากกับเวลานี้
เอาละบอกกับเวลานี้ คือภาษาคือมีอะไรดีคืองัดขึ้นมาแล้วตอนนี้
ชอบ
มันกดดันเหลือเกิน
มันเหมาะมาก
จะทำได้ดีแค่ไหนไปพบกับน้องนิวในบทเพลงน้ำตาจระเข้ครับ
จระเข้ มันหลั่งน้ำตาเวลา กินเหยื่อเป็นธรรมชาติเหลือเชื่อ ร้องไห้ไปแล้วกิน เหยื่อไป เขาให้ชื่อว่านั่นคือลีลาเสแสร้งเสียใจ ไม่ผิดกับเธอตรงไหน ในนาทีที่บอกลาฉันทำเป็นรำไห้พร่ำบอกเสียดายใจยังรักอยู่แต่เราไม่ใช่เนื้อคู่ช้ำหน้าดูที่ลาเลิกกัน แท้จริงเธอจากด้วยใจไปมีรักใหม่สัมพันธ์แล้วมาแกล้งทำโศกสัน อะไรฉันเสียจริง จริงเออ น้ำตา น้ำตาจระเข้ ร้องไห้แต่ใจยิ้มเพล ตรงเป๊ะกับลีลาเธอ ได้ดีมีใหม่ จำเป็นเสียใจด้วยเหรอถ้าจระเข้มาเจอ มันคงเรียกเธอคุณอา ใจฉันดังโดนเขี้ยวรักจางเขี้ยวเอาจนปนเธอยังแซงน้ำตาหล่นทั้งที่ตนนั้นเป็น ฝ่ายลา ช่างหน้ามันไส้ อยากเอาเธอไปจำหน่ายจริงนา ส่งโรงผลิตสินค้า ทำกระเป๋าหนัง จระเข้ น้ำตา น้ำตาจระเข้ ร้องไห้แต่ใจยิ้มเพล ตรงเป๊ะกับลีลาเธอ ได้ดีมีไหม จำเป็นเสียใจด้วยเหรอถ้าจระเข้มาเจอ มันคงเรียกเธอคุณอา ใจฉันดังโดนเขี้ยวรักจางเขี้ยวเอาจนปนเธอยังแสงน้ำตาหล่นทั้งที่ตอนนั้นเป็น ฝ่ายลา ช่างหน้ามันไส้ อยากเอาเธอไปจำหน่ายจริงนา ส่งโรงผลิตสินค้า ทำรองเท้าหนัง จระเข้
แม่ แม่
ว้าว เพลงนี้น้ำตาจระเข้ไม่ใช่แค่น้ำตาจระเข้อย่างเดียวนะลูกน้ำตากรรมการน้ำตาคอมเมนต์จะไหลตอนลูกร้องเพลงอะลูก
อืม
เพลงนี้เป็นเพลงปราบเซียนมากเพลงหนึ่ง ในประโยคนึงเนี่ยมันจะมีทั้งต่ำสุดและก็สูงสุดอยู่ในประโยคเดียวกันนอกจากนั้นแล้วในประโยคเดียวเนี่ยก็จะมีคำที่โคตรเยอะเลย
ค่ะ
อืม
ทุกคนจะกลัวเพลงที่คำเยอะๆอยู่ในประโยคเดียวเนี่ยและในคำประโยคเยอะเนี่ยเรายังต้องเอื้อนอีก
อืม
และไม่แค่เอื้อนเรายังต้องเอื้อนและรีบให้มันลงจังหวะอีก
อืม
เพลงนี้พี่ว่ามันครบทุกองค์ประกอบของความยากเฮ้ย พี่ว่าถ้าเกิดครูแคทได้มานั่งตรงนี้นะ พี่ว่าเขาต้องดีใจแน่ๆเลยอะ
อ้าวทำไมไปมองข้างบนนะฮะ
ฮะ เขาอยู่คอนโดเขาอยู่คอนโดครับพี่เอ
ครูแคทไปอยู่ข้างบน อ๋ออยู่คอนโด
ตกใจหมด
เฮ้ยจริงนะเด็กรุ่นใหม่ว่าจะเป็นกิฟหรือนิวในวันนี้พวกพี่นั่งดูนะนี่มันโคตรสะใจเลยลูกภูมิใจในตัวกิฟภูมิใจในตัวนิวที่สุดเลยลูก
ค่ะ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.